อันนี้หันป้ายมาข้างหน้าหน่อยจะ โอเค
2 ปีมันเวลาเกือบ50 ปี
มาแล้ว
ที่เป็นมาอยู่อย่างนี้
ครองนะคะ
อิสราเอลยึดครองทุกอย่าง โดยการแทรกซึมไปทุกประเทศที่จะทำให้เป็นมหาอำนาจ ฉะนั้น
ได้
ค่ะ
ไอ้ยิวมันเผาบ้านพี่น้องผม มันระเบิดมันฆ่าเด็ก
ไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่ ไปไม่ร้อยเขาบอกเนี่ย
คนไม่มีทางสู้
تكبير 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 PLO إسرائيل. الله أكبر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 .